บ่าวไทโส้สวัสดีครับ เรามาดูความหวังของเรานะครับ เอฟ ซี วันนี้ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ตัวเองตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวบ่ <laughs> แต่แล้ว ในคลิป <laughs> นี่จะไปกู้ด่างเล็กนะ เอฟ ซี ด่างเล็กมันจะโอเคหรือเปล่า เป็นความหวังครั้งสุดท้ายนะครับผม อ่า ตัวนี้ตัวด่างเล็กนี่แหละ เออ ถ้ามีปลาคือได้ ถ้าไม่มีปลาคือจบอ่ะ เอฟ ซี ต้มมาม่าแล้วกันนี่ ครับผม นะเอมินนะ
อ่าได้ได้ได้นี่นะ
ครับผม เอฟ ซี มา
ล่าสุดนะพี่บ่าวก็ลงน้ำไปอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมทุกท่าน ตามพี่บ่าวลงน้ำเลยไหม
ต่อไปมา
อันนี้คืออะไรครับ
นี่กระกุ้ง
ดักกุ้งบ่
ปุ๊
รับรองไม่มีกุ้งเลย
ไม่มีกุ้งเลย
กุ้งมันกลัวไปหมดแล้ว
นะ
นี่คือนี่คือการไล่นกหรือเปล่า
โอ้โน่นโน่นปลาใหญ่โน่น
ไล่ใหญ่บ่ นี่นะท่านผู้ชม อืม ทำอะไรพี่บ่าว
ไล่ปลาก่อน
ไล่ปลาอันมองตาเล็กเรานี่ดูไม่ค่อยจมเลยนะ มันคือหรือเปล่านี่พี่บ่าว
ไม่รู้ดิ
รู้สึกว่าเหมือนปลามันจะหมดแล้วหรือเปล่านี่
เฮ้ยอย่า
เอ้ย ยก
อย่าที่
ปุ๊บได้ปั๊บเลย
อย่าที่
เอ้ยคืออยู่ได้พี่บ่าว
เฮ้
คือคืออยู่บาทแรกเอ้ยคืออยู่ได้เนาะ เอ้ยยาได้อยู่
เฮ้ เฮ้
เออคืออยู่มันต้องคือหน่อยสิ
เอ เราไม่รู้จะตั้งชื่อข้อยังไง
คือไหม
เฮ้ย
คืออยู่เนาะ
มันไม่มีขับของก็โอเคแล้ว
นี่ใน เอฟ ซี พี่บ่าวก็
เต็มว่ะเฮ้ย เต็มคาราเบลว่ะ
เต็มเลยบ่
อืมยกเกงเปล่านี่ ขับของก็เต็ม
โอ้คือได้พี่บ่าว
นี่
แสดงว่าเราเหมาะกันสองเซนครึ่งเนาะ
เออ
เยอะกว่านั้นไม่ได้ เอาในขณะเดียวกันทางโน้นถือโทรศัพท์ใกล้จมแล้ว เอฟ ซี ตรงโน้น ใกล้จมมิดหัวแล้ว เป็นไง
ทำไมใส่ลึกจังเลย ตอนนี้น้ำจะท่วมคอเลย
เอา เอาโทรศัพท์ลงไปดีไหม มันมุดน้ำได้อะผมผมว่าคุณต้องลองอะนะ
เออนะฮะเราก็ลุ้นนะครับตอนนี้ลุ้นลุ้นกว่าการเอาปลาคือ มือถือจะจมน้ำไหม เอฟ ซี
ถ้าเกิดเดินสะดุดตอสะดุดอะไรแล้วคุณจะทำยังไงนะ
โอ้ล้มเลยแล้วนี่เปียกน้ำเลย
ล้มบ่
นะครับนี่โอ้น้ำคอแล้วพี่น้อง
ตอนนี้นะพี่เอกก็ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็ เก็บมองไปด้วยเนาะมันจะยากสองเท่าตัวนะ เอฟ ซี มือเดียว
แล้วก็ให้
นะครับ
เอฟ ซี ได้ดูแบบ exclusive นะ
นี่สังเกตดูว่าเดินแบบค่อยๆต่างกับพี่บ่าวนะ
ใกล้
โน่น พี่บ่าวเดินนิ่มเลย พี่บ่าวเดินแบบฉลุยเลยนะ เอฟ ซี เดินแบบน้ำเพียงหำเนาะ
สะดุดหินสะดุดตอไม้พี่น้อง
เอ้ยทำไมเจ้าลงไปลึกกว่าแล้วน้ำมันทำไมตื้น
น้ำไม่เสมอไง
อันนี้รู้สึกว่าตรงแคบๆนี่น้ำลึกเนาะ พี่บ่าวน้ำเพียงหำเอง
น้ำแค่หำ
คือหรือเปล่าพี่เอก มีมีมีตัวมันไหม
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ได้แล้ว
โอ้ตายแล้ว เอฟ ซี เอามาดูพี่บ่าวต่อดีกว่าทั้งนั้น หนึ่งตัวนะ เอฟ ซี รอดูของพี่บ่าว ตอนนี้นะ เอฟ ซี เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเจอปลาบ่
ฮะ
มันติดอยู่ในมองบ่
ปลากระโดดข้ามมอง
โอ้ปลากระโดดข้ามมอง
แงน
ในขณะเดียวกันชาวบ้านเนาะเริ่มทยอยมาแล้วนะ เอฟ ซี
ทางโน้นเนาะ
ชาวบ้านเริ่มทยอยมาเก็บมองของตัวเองแล้วโน่น
ก็
นะครับ
อุปกรณ์หากินของใครของมันนะครับไปเริ่มตั้งแต่เช้าแล้ว ผมใกล้จะสุดแล้วนี่
นี่ ส่วนพี่เอกก็กำลังลุ้นระทึกอยู่ใน เอฟ ซี เดี๋ยวรอดูตอนยกขึ้นนะฮะ อ่ะในขณะเดียวกันใน เอฟ ซี พี่บ่าวก็เก็บมองขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชม อ่าเก็บมองขึ้นมาแล้วนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พี่บ่าวกำลังเดินมานะเรารอดูนะว่าได้เยอะหรือเปล่า
เฮ้ยแกงปลาพูดเนี่ยจบแล้วนี่
อ่าพี่บ่าวก็เดินขึ้นมาแล้วนะ เอฟ ซี อ่าเดินขึ้นมาแล้วพี่น้อง อ่ามามาโชว์หน่อย
มาดูกันนะครับว่า
โอ้
จะได้
ไอ้บูบ่นะปลาบูบ่นะ
อะไรเนาะ
อื
ไง
ม
ดังดิ้นอยู่เลยนะจริง
โอ้ยยอ
นี่ถึงภาพหน้าปกก่อน
อ่าเอาเอาเอาแบบแพรมันออกมาหน่อย เออ เอ้ยยอ
แต่แม่แม่
โอเคนะครับผม
อ่าพออยู่พอกินเนาะ
เดี๋ยว ได้อยู่เลยแถวนี้เดี๋ยวมันก็ไม่เยอะหรอก
เดี๋ยวรอดูของอีกคนนึงนะ เอฟซี
เออ
มันมันพอได้ปิ้งเนาะมันไม่พอทำอะไรเยอะเนาะ
เก่งนะยู นะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูอีกตัวหนึ่ง
ให้รู้ถึงเขาเอกกี้ซียูนะครับผมเอฟซี
อ่าอันนี้ เอฟ ซีถือกล้องไปด้วยอะไรไปด้วยนะจะได้หรือเปล่าลุ้นนะ
ขอบคุณ ลองล้มเลย
จะเดินเตะหินหรือเปล่าไม่รู้นะ เอฟ ซี
แต่หินผมไม่ได้
เดินเตะหินนี่คือห้ามล้มนะรุ่นประเภทนี้ห้ามล้ม
ไอ
ยังไงก็ต้องอดทนยืน
เออ เท่าชีวิตแหละ
เอานี่
เออเยอะไหมวะเฮ้ย เขาท่าว่ะปลาปลาสวยเนาะ
เออ
นี่มันสี่เซนหรือเปล่าสามเซนปะเอ้ยสี่เซนครึ่งหรือเปล่าวะ
ก็ได้พอพออยู่พอกิน
นี่มันสี่เซนนี่หว่า
เหมือนเดิมใน เอฟ ซีท่านนะครับ
นี่ด้านใหญ่นี่หว่าเออ
อืมปลานิลหนึ่งตัว
ใส่ใหญ่ไหม
เออเออเดี๋ยวก็เออปลาไซส์สวยเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สวยสวยกำลังดี
เออ
โอ้หกตัวเนาะ
โอเคนะครับผม
ได้อยู่
กำลังดีครับ
คลิปนี้ก็ถือว่าพอใจพออยู่พอกิน เอฟ ซี เช้านี้นะครับผม
ไม่ถึงขั้นว่าทำปลาแห้งเนาะ
ใช่ก็พอได้เช้านี้นะครับผมเอฟ
ก็ไว้กินเช้าเที่ยงนี่แหละนะไม่ต้องถึงนู่นหรอก
ซี ครับรอครับรอครับ
โอเคครับผมรอกันก็ได้ครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ